สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย
เขาเข้าตรงนี้ตอนแรกเลย
จำปาดงนะคะวันนี้
เราเห็นแล้ว
ลุงป้าพาแวะ ตลาดริมเมย
ประเพณีนะ ทางเข้าตลาดพอดีเลย
พาแวะตลาดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราก็นะคะ ได้เที่ยวด้วยนะคะ มาซื้อของด้วย
อุ้ย
มี
เนาะ
อืม
ที่บรรทุกเยอะ
อยากได้ อยากได้ลำโพงบอกอ๋อ
เอออยากได้ลำโพง
ชอบอันไหนก็
เอ้า
มีมีอะไรถูกใจหรือเปล่าเนาะ
เพลงครับมีเพลงเด้อถ้าใครขับไม่เป็นก็ อืม
ชุดนี้ก็เนาะ โอ้แม่พีแม่พี
เออ ไม่เจ้ยใส่ได้เจ้ยใส่ได้สวยสวย
ไม่เอาไปฝากหลานมินน้อยสักตัวบ่เนี่ย
โอ้โหเจ้ย เออ แม่พี
เรามาฝั่งเมียนมาเนาะพม่า
ซื้อฝากหลานสักตัวไป เออ
โอ
อ่ะ
้
นี่นะตลาดนะพี่น้อง
ใส่ดูแล้วน่าจะเนาะ น่าจะพอดีเลย โอ้ มีของ
โอ้เขามีสร้อยเยอะเลย
จ้าลูก
สร้อยเอ้า
ฝั่งทางโน้น โอ
ดูฝั่งทาง้นู้นนะดูฝั่งทางนู้น
เครื่องประดับก็นะคะ เยอะมากเลยนะคะ เครื่องประดับทั้งนั้นเลย ชอบอะไรหรือแม่พี
ดูก่อนได้นะคะ
อืม
ผักได้นะคะ
เครื่องประดับนะคะ
เอาขึ้นประดับไหมเจ้ย
เครื่องประดับก็สวยอยู่ เครื่องประดับก็มีนะ
โอ้อันนี้คืออะไร
อืม ถูกใจทุกอย่างเลยนะ
กินที่
สวยสวยสวย ของที่ระลึกเนาะ ของที่ระลึกไปฝาก อืม นี่ก็สวยนะคะ
นี่ไงอันนี้เคยใช้
มีใครถูกใจอะไรหรือเปล่า
อะไรพี่
เออเขาใช้
ผลธนาคารเหรอ
ผลผมใช่แล้วก็เอาผ้าปะแปะปะหน้า
อ๋อ รถจิ๋วบอก
แต่น่าจะแห้งนิดนึงเนาะ เคยใช้ค่ะ ที่เป็นขวดก็เคยใช้ ที่เป็นแป้ง ที่เป็นแป้งก็เคย
มันดูสิ
ต้ม
โอ้ อันนี้หาดู ไม่ได้ง่ายๆนะคะ ชอบอะไรนะ ไม่เหมือนเรานะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
หาอะไรทำได้นะจ๊ะหยิบชมที่สั่งได้เลยจ้า
มีหลายราคาจ้า
<chuckles> สวยนะ
มันคืออะไรคะหิน
หินหยกค่ะ
อ๋อหินหยก
อ๋อเป็นหินหยก
แปลกดีนะ
ดอกไม้หยก
เราไม่ได้อะไรถูกใจเลยนะเมื่อกี้ เราก็มาเดินนะคะ ตลาดริมเมย
อันนี้คือ
ค่ะ
นอนไม่ได้นอนเจ๊ สนใจบ้าง
ของฝากแม่พี อันนี้จะเป็นของฝากได้อยู่เนาะ ของฝากของฝาก
อ๋อเขาเพิ่งเปิดร้านกัน
ใช่นะ
เขากำลังเริ่มเปิดร้าน
โอ้ สีแวบวับแวบวับเลย
คนละอย่างกันมันเป็นหยกนะ
อะไรนะ
ห้าร้อย
ไม่มันเป็นชื่ออะไรอีกแบบหนึ่งเนี่ยแม่พี่ ก็แม่นปากอ่านนี่นี่
อะไร
อะไรนะ
คาเดเมีย
เออ
แมคคาเดเมีย
เออแพงนะเนี่ย
แพงมากเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยแต่แพง
ราคา
แพงมาก
เออสมราคา
เออ อยากกินอร่อยก็ต้องแพงธรรมดา
ลาสวดมนต์ให้นับเลย
ลูกประค
นับรอบนับรอบ
ำนี่ของแท้นะ เย็นๆอย่างนี้ของแท้
มันเย็นในของแท้ใช่ไหม
ครับ
เขาใส่น้ำแข็งเย็นปะ
อันนั้นมัน อันนั้นสิอันนั้นมันปรับปรุงไง
รุ่นของแท้ที่มัน
นะ
ใช้ยังไง
ธนาคารเขาต้องเอาไม้นะมาขัด
ขัด
มาฝน
สมมติว่าเราเราอยากไม่ถ้าเราอยากจะให้หน้าเราใสขาวใช่ไหมเราก็ขัด
ฝนฝน มันผิดวิธี
เอาเทของแท้
โอ้ให้ขัดแรงๆเหรอ
ใช่
เคยใช้
ขัดออก
ขัดแรงๆแล้วมันก็จะออกเลยเนาะ
ใช่ไม่ใช่ลองไหมมันนี่มา
ไม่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 
เอา
ขัดขี้ใครอะ
เออ
ถ้าขัด
มันก็น่าเนาะน่าจะขัดอยู่
ซื้อแล้วบอก
นี่นะบทใส่นิ้วกลาง มืด
สามใบร้อยเออน่าซื้อเนาะ เออ แก้วกาแฟสวยสวยสวย เออสวยมากเลย
ก็ไม่แพงเนาะ
เสือแก้วกาแฟสามใบร้อย
อยากได้เนาะ
เราไม่กินกาแฟ
อ๋อ อ้าวก็อย่างอื่นก็กินได้
ไม่ประเด็น ตุ้มตุ้มบอลกัน
อุ๊ได้อะไร
กระเป๋าสวยทั้งนั้นเลยเนาะ
เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ
พยายามเหมือนด้วย
เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ
<chuckles>
คิดแต่เนี่ย
เป็นหมอเนี่ยนอนตรงกลาง
ไอชิดไปใส่ละ
เวนกรรม
ใส่ที่หน้าที่ไปขาว
ติดไว้หน้าประตูอ่ะเขาเอาไปขึ้นบริหารเท้าหรือเปล่าเอาเท้ามาเหยียบเพราะมันอยู่ด้วยกัน
เมื่อไว้โอ้ โหนี่เราถูกใจนี่มากเลยป้าป้าถูกใจด้านหลัง มุกก็มี อุ้ยดูราคาก็รู้แล้วว่า
ไปคนละแบบเลย
อืมแบบนี้ล่ะ
เอาสิจะอยากได้อะไรก็เอาเลย
มันแปลกหูแปลกตา มันไม่เคย ถ้าป้าคำใสมา แน่นอน
เนี่ยป้าเนี่ย
สวยเนาะ
ใช่
รุ่นแม่พีที่เป็นแบบผู้ช่วยเขาอ่ะ มันไม่หรอกถ้าซื้อให้เขานะให้เขาเลือกเอง เพราะว่าเราค่อยเคยซื้อหลายตัวแล้วเขาไม่ใส่
ใจบอก
โอ้ยไม่ชอบแบบนี้นี้เออ ไม่ใช่อะไรหรอก
ซื้อไปแล้วกลัวเขาไม่ใส่บ่
โอ้ยขนาดกางเกงวอร์มค่อยเอาโกซิตี้อย่างดีเขาก็ยังไม่ใส่เลย
ช่าง
อืม เขาชอบใส่กางเกงวอร์มแต่เวลาซื้อไปให้แล้วเขาบอกเขาไม่ชอบทรงนี้
โอ้
สามร้อยห้าสิบ
คิดถึงมินน้อยเนาะ
สามร้อยห้าสิบเป็นไปได้ไหม ไม่ได้
เอ้ยผมซื้อเพิ่งซื้อไปไปเดือนไปเดือนนี้เองนะ
ตอนนี้ใช่ไหม
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้
ได้ใช้เหรียญ
อีกหน่อยนะสี่ร้อย
นี่นะข้างซ้ายนี่หรอ เพราะตรงนี้มันมืด
เดี๋ยวเขากำลังขายของอยู่
เนี่ยตรงนี้มืดๆอ่ะที่ว่านะน่าจะเป็น
ที่บ้านมีอยู่อันหนึ่งแล้ว
เหมือนกันที่บ้านก็มี
แต่บอกได้เลยนะมีขายข้างบ้านผมก็มี
เหมือนมากเหมือนมาก
แต่อัน
ดูด้านหลังก็เหมือนแล้วดูด้านหลัง
อัน นี้มันอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ไม่ ใช่เขาไม่ใช่มูนวอล์ก
ลุงต้องเป็นไอ้นั่นหมวกไอ้นั่นน่ะแหลมๆน่ะ นั่นแหละ
เออวิทยายุทธมาแล้วพี่น้อง วิทยายุทธ
เพราะว่า
ยาว
มาทางนี้มาทางนี้ลุงงานมาทางนี้
เมนจู
โอ้ย
ซื้อพี่อันนั่นน่ะ
นะ
ซื้อพี่อัน
โอ้
ผิดอัน
พี่ต้องซื้อนู่น
อันไหนอ่ะ
นู่น
อ๋อหยิบอันนู้นใช่ไหม
ใช้เดียวกัน
ก็อันมันไซส์เดียวกันนี่มันไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ซื้อไปใบหนึ่ง
ซื้อซื้อนั้นมีของข้างในนะ
อันนั้นไม่มี
ที่ระลึกด้วยนะ
มีของ
แล้วขอแรกนะคะ
เป็นกระปุก
ขอแรกอันนั้น
ไม้
เก่าก็ได้เอาอันใหม่ไปไว้ตรงนู้น อ่าฮะ
แต่ไม่ต้องเอาของออกนะ
เอาเอา
คือ
เดี๋ยวลุงเอา
ครับ
ป้าลดให้อยู่แล้ว
อันนี้ใบละเจ็ดสิบบาทนะครับ
ลดให้อยู่แล้ว
เปิดรถให้เปิดรถให้
นี่นี่ใบละเจ็ดสิบบาทนะ
เอาไม่
เชื่อเชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ อันนี้แพงมาก
ขอดูหน้ามันหน่อยเดี๋ยว
เชื่อเท่าไหร่เอา
แพงมาก อันนี้แพง
ไม่อยู่หรอกเจ็ดโอ้ยเจ็ดสิบอะไรแล้วโค้ด
แบรนด์เนมแบรนด์เน
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
มีมีมี
โค้ดแพงมากโค้ดแพง
ต่ำ
สี่พันกว่าบาท
มาก
สี่พัน
ไงก็บอกว่าขั้นต่ำไง ถ้าถ้าหิ้วอ่ะประมาณ
อันนี้อะไรไอ้มืดเอามาเนี่ย
ของขัง
ของขังของขัง
ไก่มันขังอยู่
ของขังของขัง
ของขังครับ มืดนี่ก็มาตรฐานเลยนะ
มันมันอยู่เรื่อยเลย
แต่ว่าคลิปมืดนี่ใครนะคลิปเสือใช่ไหมให้มีดมืดร้อนอ่ะ
ถ้าเกิดไปรีบเปลี่ยนเนี่ยจะวางผิดใบนั่นเอง
เป็นเรื่องเลยนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ